วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับมาเที่ยวบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวครับข้างหน้าคือโบนแห่ปราสาทเพิ่งครับเดี๋ยวเขามาม่วนมาจวดกันพี่น้อง โอ้ม่วนกันนะสวัสดีครับ สบายดีสบายดี สบายดี โอ้ครับบรรยากาศนี่คักขนาดนี้ ม่วนคักม่วนแน่พี่น้องเอ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ บรรยากาศมันม่วนพี่น้องเอ้ยคักขนาดนี้ อันนี้กองยาวกองกิ้งครับ เฮ้อเฮ้อม่วนเด้อม่วนเด้อ บรรยากาศครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็คือต้นปราสาทเพิ่งครับนี่แห่เข้ายังภายในบริเวณองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับนี่ครับบรรยากาศงานยิ่งใหญ่อลังการครับเป็นงานประจำปีครับมี1ปีมี1ครั้งครับในช่วงเดือน12ครับตรงกับงานลอยกระทงบ้านเฮาครับ ครับพี่น้องครับบรรยากาศผู้คนมาเที่ยวหลายขนาดครับนี่มาเฮ็ดบุญนะ
ไสธนี 50,000 กีบ
บุญประจำปีของน้องสปป. ลาวครับที่
นางมณีรัตน์
พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาว
อิน บุญ ศรีวิไลไสธนีโมทนา 20,000 กีบ
สปป.ลาวนะครับบรรยากาศครับม่วนครับพี่น้องเลย
แม่ออกบุญยูสมสะอาดเมืองไก่สอน สวรเกต100 บาท เป็นวังสัพพะกลังโตดมสมบูรณ์ตัวเก่าอายุวันโนสุขังพลังมันยืนทอน ไผบ่เยินยงยาวบ่หอดปี200อนิจจาสังขารขอนมนุษย์เท่าเกิดตายแก่ไผบ่ดบอีกได้กดเบื้องแห่งเกณฑ์ ขอน้อมไหวคุณพระศรีรัตนตรัยขอน้อมนมัสการพระเถระอนุเถระ ขอเจริญพรสาธุชนอุปสมอุปสิกา
เสียงควร สาธุโมทนา50,000 กีบจากแม่ออกอินบันบ้าหรือว่าพ่อออกอาวีวัน
เป็นครั้งแรกที่แม่โขงออนทัวร์ได้มีโอกาสมาเที่ยว งานนมัสการองค์พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับซึ่งเป็นงานประจำปีของพี่น้องสปป.ลาวครับ
กินอย่าบกจกจะหลงอย่าได้บกเป็นงานจะได้กาบเป็นวังเนาะเจ้าเฮ็ดหยังทำหยังหุ่งเฮืองเมื่อหน้ามันจะทำการค้าการศึกษาให้พ้นเด่นในจะเป็นเวียนแก้วเยี่ยงแล้วเปิดบ่เป็น เมื่อนี้เจ้าบ่ได้ลาเว้นในเททอดทันถวาย
ตอนนี้นะ10,000 กีบเท่านั้นเนาะ10,000 กีบเท่านั้นเนาะตาเกี่ยวตานกกับเพลงก ราคาเดียวกันเลยเนาะ 10,000 กีบเท่านั้น 10,000 กีบเท่านั้น
เข้ามาข้างในครับคนแห่งหลายครับนี่
ญาติโยมเฮา
คนพากันย่างอ้อมพระธาตุนะ
เพิ่นได้ น้อมนำมาโดยจะเป็นปัจจัย
มาหล่อบาโจดยำแรงครับที่บริเวณด้านในของงาน
โดยมายืนอยู่ มีเป็น บูชาแล้วเพิ่นก็ได้
นมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับ
น้อมปัจจัยลูกเป็นหลานออกมา แล้วก็ผูกคอต่อแขนมาฮับเอา ของแก้วของโตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาก็เป็น
ไปทางใด
ของอาจารย์ต่างๆ
ประกาศหาผัวพี่น้องเอ้ย <laughs> ประชาสัมพันธ์ประกาศหาผัวผัวเฮีย ไข่ปิ้งก็มีครับข้าวหลามก็มีครับนี่ ปลานะครับแนวกินแนวแซ่บหลายขนาดครับผมนะ ปิ้งไก่เวียงจันทน์ครับ โอ้ แนวกินแนวแซ่บหลายขนาดครับ ปิ้งไก่บังข้าวหลามครับไข่ปิ้งก็มีครับ โอ้นะ 5,000เนาะ ไม้หนึ่ง ซิมไข่ปิ้งก่อนนะ มันเถอะมันแซ่บ ไข่ปิ้งเวียงจันทน์ 3 หน่วย 5,000 กีบสิ้นทอดอันนี้ ลูกชิ้นทอดฮอทดอก ผัดหมี่อันนี้ อะไรวะ เจ๊น้อยอั่วเครื่องแซ่บสูตรโบราณนั่นนี่ อันนี้สิ้นหมูบ่นี่งัว
แม่น สิ้นหมู
สิ้นหมูเนาะอั่วหมูเนาะ
ตัวนี้เป็นงัว
อันนี้ใครยังไงนี่
จานละ10,000
เอานี่ซิม
อิหยังนี่ มัม
อันนี้มั่มไหมบ่
โดยมา
มั่มเนาะนี่มั่มนี่นี่
อืม ทางใต้นี่เด้แม่นหยังไส้กรอก
ใส่กรอกอั่ว ใส่อั่ว
เอาก็มาอย่าง
โอ้ครับบรรยากาศครับ มีบังคลามปิ้งไก่ไข่ปิ้งแล้วก็ปิ้งตับครับ 3-4 เมนูครับ ร้านนี้ครับมีข้าวจี่ครับ โอ้ครับพามาเบิ่งบรรยากาศ บุญใส่บาตรเช้าครับที่งานพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับนี่เวลาประมาณ 6:30 ครับบรรยากาศนี่ครับประชาชนพี่น้องสปป.ลาวครับพากันนุ่งสิ้นสุดลาวผ้าไหมพากันมาใส่บาตรครับหลายขนาดครับนี่ เงินทองครับ
ทั้งหลาย
เปิดมาใส่บาตรเช้านะ
ได้อุทิศให้
ถ้าผู้ใดตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าผู้ใดตกทุกข์แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบต่อเท้าเข้าสู่พระนิพพาน บ่ก่อขาดเถิน
โอ้
นิพพานะ
บรรยากาศครับงานใหญ่มากๆเลยครับ
ปัจจโยโหตุ
เป็นงานประจำปีงานประจำชาติลาวนี่ครับ จัดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับบริเวณ วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับนี่ อยู่ใน ช่วงขั้นตอนการ สวดมนต์อยู่ครับนี่ พ่อพี่น้องจากอเมริกานะมากลับมาเที่ยวงานบุญพระธาตุหลวงครับนี่มาจากรัฐไหนก็รัฐไหน รัฐฟลอริดาเนาะโอ้ เป็นไงครับบุญปีนี้ม่วนเนาะคนหลายเนาะ เมื่อคืนนี้มาในกันลงกันเมื่อคืนนี้ครับครับคนหลายแห่งเมื่อคืนนี้ <laughs> ครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ไม่ใหญ่ครับเพื่อนพากันมาใส่บาตรข้าวเหนียวหัวหน้านี่ ย่างเลยครับย่างไปเลยครับ แม่ แต่งตัวงามเนาะสุดนะ สบายดี
สบายดี
โอ้นี่มาจากแข่งไงเนาะ
แขวงเวียงจันทน์
ที่เวียงจันทน์เนาะยังเฮียนอยู่เนาะ
โดยนครหลวง โดยอยู่ธนาคาร
โอ้ เอกยังนี่
เอาการเงิน
การเงินเนาะ
การเงิน
ขอถ่ายรูปมาเลยภาพนิ่งขอถ่ายอยู่นี่ปะ
โดยเอาได้
โอ้ครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ประชาชนสปป.ลาวครับมา พากันตื่นเช้ามาเฮ็ดบุญเต็มลานด้านหน้าขององค์พระธาตุเลยครับนี่ คนเป็นหมื่นเป็นแสนคนครับมาใส่บาตรยามเช้านะ ครับ อันนี้คือไก่ต้มครับอันนี้ ไก่ต้มมัดตัวเลยพี่น้องนี่ ไก่ต้มแล้วก็มีซอขุมครับนี่ อันนี้คือทางซอขุมอันนี้ก็คือสุดเจียวครับมีลวกผักนึ่งผักกินกับเจียวมะกอกเจียวมะเล่มมานะ
เอาอันแซ่บ
มากมีพี่น้องนี่
บ่ว่าอีหละมี แม่ละเอา เพิ่นขายมื้อหนึง20หน่วย
ปะ
เออเพิ่นของแซ่บเด้
โอ้
แพงแต่แซ่บ
แม่นแซ่บเนาะ ร้านขายตั๊กแตนทอดตั๊กแตนคอเคียนนี่
ขนมที่มันอันใหญ่ๆเมื่อกี้ 25 เขาหามาบ่ได้อีหลี
เอาให้ถ้วยหนึ่ง
ถ้วยเดียวบ่
ซิมตั๊กแตนเวียงจันทน์นะนี่เป็นตาแซ่บอันนี้ตั๊กแตนยังคอเคียนบ่ แตนคอเคียนครับซิมสองตัวไอ้นี่ โอ้แซ่บๆมันนี่ งั้นไหมค้าดิ ลูกค้าครับหลังจากที่สบายแล้วนี่พากันมาต่อคิว ซื้อต้มไก่มากินเช้านะนี่ ต้มไก่มาตัวเลยพี่น้องนี่โอ้ครับ แม่ต้มไก่มาตัวเลยเนาะแม่เนาะ ต้มไก่นะต้มมาตัวเลย
ขายดีขนาดเนาะ
แม่ต่อคิวแย่งกันซื้ออยู่ว่ะ
ไก่นี่แสดงว่าร้านนี้แซ่บบ่นี่น้องมาเข้าแถวกันซื้อ
โอ้ ร้านนี้เนาะขายดีขนาดนี้ลูกค้าประกันแย่งกันซื้อนะต่อคิวซื้อร้านขนาดนี้ ต้มไก่ลาดต้มมาตัวเลย
คุณหาสั่งไหม
ครับนี่คือคลิปภาพบรรยากาศเก่าๆในช่วงปี 2019 ครับงานบุญธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ครับแม่โขงออนทัวร์เก็บเอาภาพบรรยากาศความม่วนความสุขเห็นแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ยอยากให้ด่านเปิดแล้วก็ สถานการณ์นั้นมันดีขึ้นครับจะได้ไปเที่ยวไปทัวร์แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ FC ได้รับชมครับงานบุญธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับไปเที่ยวงานไปกินต้มไก่บังข้าวหลามแซ่บนี่คืออาหารประจำถิ่นในช่วงงานเทศกาลบุญธาตุหลวงที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับด่านเปิดพบกันที่สปป.ลาวครับแม่โขงออนทัวร์เลาะเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวครับ